สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลาวอิง มื้อนี้ก็มาคุยมาจากคือเก่าครับพี่น้องมือละคลิปบ่หลายแล้วครับพี่น้องเพราะว่าคุยบ่เก่ง <laughs> บอกไว้ก่อนนะครับว่าคุยบ่เก่งครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นในไลฟ์สดของบอสโจเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เลยอยากสิมาคุยกันแน่ครับพี่น้อง เอฟ ซี คิดจังใดกันแน่ครับพี่น้องมื้อนี้ที่ได้ยินข่าวด่วนเลยครับพี่น้องข่าวด่วนเลยมื้อนี้สดๆเลยครับพี่น้องก็คือว่า ตกลงเกิดหยังขึ้น ใน แบบในทีมงานของสาวน้อย ลำเพลินโชว์ครับพี่น้องสาวน้อยลำเพลินโชว์เกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องก็เอาคนเอาเน้นเอาแบบบ้านๆก่อนนะครับพี่น้องนะคืออันที่แบบหูๆก่อนก็คือว่า หนึ่ง คนที่ไป สีย้ายไปอยู่ หม่องสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็มี วัดศิวเดียวศิวดลแล้วก็มานะแล้วก็ เอ เอนัทนั่นน่ะ นัทสุรศักดิ์นะครับพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องที่ได้มาอยู่ที่ว่า มีแต่คนบอกง่ายๆก็มีแต่คนที่อิหละสนิททั้งนั้นเลยครับพี่น้อง เออวัดศิวดลกับนัทสุรศักดิ์เนี่ยสองคนนี่อิหละสนิทแท่งครับพี่น้องแต่สุดท้าย <laughs> ต้องแยกทางกันครับเพราะ แยกทางแกเฉพาะไปเล่นนะครับพี่น้องแต่ในความรู้สึกแล้วก็คือเป็นวงวงเดียวกันครับพี่น้องเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือเป็นเจ้าของเดียวกันครับพี่น้องแต่ก็ต้องไป ซอยทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องเพราะหยัง บอกง่ายๆก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ออกหลายครับพี่น้อง ออกหลายคักครับพี่น้อง ทั้งคนที่เป็นหัวหน้างานทั้งเป็น คนที่มา คือออกหลายอะครับพี่น้องเห็นแล้วออกหลายคนอยู่ครับพี่น้องต่างที่ที่ที่ไปเห็นอยู่ในนั้นนะครับพี่น้องเนาะก็เลยกลายเป็นว่าก็ต้องเอาคนจาก สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ไปเสริมครับพี่น้องไปเสริมทัพเพื่อสิให้ เออ คนจ้าง หรือคนที่มาเบิงสิได้คิด ได้ว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ เป็นจังได มีอิหยังแน่มีไผแน่จั่งซี้ก็คือสิได้คนจ้างสิได้ตกลงจ้างเป็น จิจิตจักรลักษณะนะครับพี่น้องสิได้ฮู้ว่านักร้องหรือหมอลำคนใดที่มาอยู่นี่แน่จั่งซี้นะ แล้วก็อีกเรื่องรักเรื่องหนึ่งก็คือ คนที่ไปดูแล นอกจากมาเดียวแล้วครับพี่น้องนอกจากมาเดียวแล้ว มีอีกคนหนึ่งครับพี่น้อง มีอีกคนหนึ่ง คนนี้ทุกคนก็คงหูแล้วว่าเป็นไผครับพี่น้องทุกคนก็เป็นหูแล้วแต่ผมก็อยากมาเว้า คือเว้าง่ายๆอ่ะ มันก็ดีใจนำครับพี่น้องดีใจนำ ดีใจนำอีหลีครับพี่น้องดีใจนำที่ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงที่เป็นแบบผู้ใหญ่แล้วที่เป็นที่เป็นผู้นำแล้ว ก็คือ พ่อกานต์ชัยครับพี่น้อง พ่อกานต์ชัยที่ไลฟ์สดให้อีหล่า เอมาไล่หรือว่าติดตามอีหล่าอยู่ซุมื้อนี่แหละครับพี่น้องที่ฮักแพงอีหล่านี่ครับพี่น้อง แต่ก็ต้องไป เป็นตัวแทนบอสโจครับพี่น้องไปเสริมพลัง สาวน้อยลำเพลินโชว์เพื่อสิให้มัน บอกง่ายๆก็ ดีขึ้น มีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนเก่าคนแก่ที่ไปดูแลจังซี่นะพี่น้องเนาะทุกอย่างมันก็สิได้ดีขึ้น แห่ง แห่งกว่านั้นอีกก็คือสิมี เออ มีเรื่องใหม่ล่ำใหม่ครับพี่น้องนะเรื่องยังไงเกี่ยวกับกาดำนะครับพี่น้องกับผมก็ บ่เก่งคือกันครับผมก็บ่ค่อยฮู้นะครับพี่น้องเพราะว่าเว้าอีหลีอ่ะผมบ่เคยเบิ่งหมอลำมาก่อนก็ผมก็เลยบ่ฮู้เพราะผมเพิ่งมาเบิ่งช่วงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยผมก็เลยบ่เก่งว่าเรื่องหยัง เห็นแต่ว่ากาดำกาดำนั่นล่ะครับพี่น้องมันเรื่องยาวๆเว้าจังใดเนี่ยไผฮู้พิมพ์ให้แน่ครับพี่น้อง ผมก็ได้ยินแต่ นั่นแหละมัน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 สิเว้าก็เว้าบ่ออกครับพี่น้องมันขัดๆอยู่ นี่แหละครับพี่น้องก็คือเอาง่ายๆทุกคนมาเสริมทัพสาวน้อยลำเพลินโชว์กะ แล้วก็บอสโจก็บอกว่าซิมีอีกหลายคนที่มาสมัครซิมานั่นน่ะมาสมัครอยู่ในวงอีกหลายคนที่สิมาอยู่นี่นะครับพี่น้องแล้วก็สิได้ เอาง่ายๆก็คือสิได้ มีนักร้องเพิ่ม แต่บ่ทันฮู้ว่าไผแน่เฮาต้องท่าติดตามท่าเบิ่งท่าแย่งติดตามอีหละอุ๋งอิ๋งแล้วก็ติดตามสาวน้อยลำเพลินโชว์นำครับพี่น้องแล้วก็สาวน้อยเพชรลำแพงครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็น คือว่าง่ายๆก็คือพี่น้องกันครับพี่น้องเป็นพี่น้องกันครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเจ้าของเดียวกันครับพี่น้องบอสโจ เออสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละครับพี่น้องเป็นคนแบบคนเดียวกันบริหารแล้วก็เออ หมู่ นำนะครับพี่น้องเนาะเออ ยังนะผมก็ลืมแล้วพี่น้องโอ้ย ผมก็ลืมแล้วนี่แหละครับพี่น้องผมเนี่ยชอบ ลืมง่ายจังสี่ฮู้ว่าไผแต่มันลืมง่ายมันลืมไปแล้วก็บ่แม่นหยังนะพี่น้องเนาะนี่แหละคือฮู้กันนะครับพี่น้องเนาะ แก จังใดเฮาก็คอยติดตามคอย เบิ่งคอยแย่งนะก็อีหลามื้อนี้ก็ไป นั่นเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็ไปแสดงเอ่อไปถ่ายละครครับพี่น้อง ไปถ่ายละคร เนี่ย เป็นจังใดก็บ่ทันฮู้เนาะเพิ่นหยังเพราะว่าเพิ่นอาจสิบ่ให้ถ่ายออกคือของบอสโจนะครับพี่น้องอาจก็อาจสิบ่ให้ถ่ายเฮาให้เฮารอไปลุ้นใน ใน ช่องวันเอาครับว่าอีหล่าแสดงเป็นหยังตัวใดเฮาต้องไปลุ้นเอาเองครับพี่น้องเพราะว่าเขาบ่ได้ให้ถ่ายลงใน YouTube ก็เลยเซียนนนท์ก็บ่ได้ถ่ายลงก็เลยบ่ได้เบิ่งบ่ได้ฮู้ว่าเป็นจังไดก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องเฮาก็ถ้าติดตามเบิ่งเอาว่ามื้อหนึ่งอีหล่าสิออก จอแก้ว สิเป็นจังไดแน่สิเบิ่ง ต่างต่างกันกับในใน วงหมอลำเป็นจังไดครับพี่น้องก็ต่างกันจังไดก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามเนาะพี่น้องเนาะ รับรองว่าผมเชื่อว่า เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยนี่ถ้าเบิ่งอีหล่าแท้เพราะว่าเลือกคอยถ้าเบิ่งครับพี่น้องอีกอย่างเรื่องนึงอ่ะสิมีคนเข้าไปเบิ่งหลายกว่าเก่าครับพี่น้องเพราะจากที่ว่าผมนี่อีกคนนึงล่ะครับพี่น้องผมก็บ่ค่อยได้เบิ่งละครเบิ่งหยังบางไม้ผมก็อีกคนนึงล่ะเป็นที่น้องพี่น้องที่จะเข้าไปเบิ่งอีกคนนึงนี่แหละ อีก คนเนี่ยหลายคนก็สิคิดคือผมนี่แหละครับพี่น้องอาจสิบ่เคยเบิ่งละครมาดนแล้วบ่ได้ติดตามเบิ่งเบิ่งแล้วเพราะว่าเฮาเบิ่งหยังเฮาเบิ่งในโซเชียลหลายครับพี่น้องในโทรศัพท์นิดหน่อยนี่แหละเบิ่งใน YouTube เบิ่งหยังหลายก็บ่ได้ไปติดตามในจอแก้วจังซี่เนาะพี่น้อง ต่อไปนี่อาจสิได้กลับไปเบิ่งอีกเทื่อนึงแล้วครับพี่น้องเพราะอิหยังเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮ็ดให้เฮาเนี่ยได้กลับไปเบิ่ง เอ่อ จอแก้วคือโทรทัศน์นั่นแหละครับพี่น้องเพราะอยู่บ้านผมซุมื้อก็บ่มีนะครับเป็นหม่องมีหยังมีแบบที่รับ ไอ้ YouTube ซื่อๆนะครับพี่น้องมีรับเป็นอย่างนั้นครับบ่มีเป็นจอแบบแบบไม่มีบ่มีเป็นช่องนะครับพี่น้องเนาะ จังไดก็ตามครับพี่น้องเฮาให้เฮาก็คอย เบิ่งคอยติดตามว่า พ่อกานต์ชัยสิไปเบิ่งอยู่นั่นเป็นจังไดแน่สิเฮ็ดจังไดจังซี่แต่ก็มันก็ แต่ก็บ่มีปัญหาหยังนะครับพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะไอ้เอ่อ สิได้เบิ่งในไลฟ์สดในหยังอยู่แล้วจังไดก็จะติดตามไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลามอิงที่มาติดตามมาเบิ่งมาแย่งครับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ